ไหวว่าวันนี้
ใช่ไง
ไม่ได้ใช่ไหม
ตอนแรกว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ One two three
ยัง
เฮ้ยวันนี้วันนี้ครับพี่มาว่า
รีบมา
ไม่ตลก
ตลกนิดเดียว
ไม่ขำมาก วันนี้ไม่ขำมากนะ
เฮ้ย
เป็น mood นี้เป็น mood นี้วันนี้เป็น
อันนี้มีไลฟ์ปะ
ฮะ
มีไลฟ์ปะ
นี่พูดได้เลยตอนเนี้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
เธอต่างจากเขาอย่างไร
แพทอยู่ข้างในไหม
เริ่มเนาะ อ่ะแนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
One two three
เอ ที เอส
สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าทบที่หนึ่งเนี่ยได้มาว่างานแบบครบรอบ เจ็ดร้อย สาขา และทบที่สองเนี่ยคือมันเป็นงานแรกของปีของ ATLAS อย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็เหมือนต้องรื้อฟื้นการซ้อมอะไรขึ้นขึ้นมาก่อนหน้าที่จะมางานอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นการเซตระบบใหม่ในปีนี้ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับ
อ่ะแล้วเรากับ Watsons นะคะเป็นยังไงบ้างคะเราแบบว่าชอบเดินชอบช็อปอะไรยังไงบ้าง
เพิ่งเข้าเมื่ออาทิตย์ก่อนเองใช่
จริงเอาจริงตั้งแต่ตั้งแต่เด็กคือตั้งแต่เด็กจริงๆเพราะว่าแบบเพราะว่าเราเพราะว่าเอาจริงสินค้ามีมีหลายหลากหลายมากตั้งแต่เด็กจนโตเราจะเข้าตลอด จริงๆเจ็ดคนเนี้ยมีใครไม่เคยเข้าบ้างไม่มีนะทุกคนเคยเข้า
ใช่ ใช่
แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากที่เราได้แบบมามาในงานใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมใช่
แล้วแฟนๆก็ตามมาแบบว่าโอ้โหหนาแน่นมาก
ใช่ครับขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคนมากก็ต้องเอาจริงต้องสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมใช่ครับพี่ๆแล้วก็ทุกคน
มากๆ
แล้วมาร้องเพลงมินิคอนเสิร์ตให้แฟนๆด้วยเป็นยังไงบ้าง
หกเพลงนะ
ก็
เจ็ด
เจ็ดเพลงครับวันนี้ก็สนุกครับสนุกเหมือนเดิมสนุกสนุกเหมือนทุกครั้งที่เราได้โชว์กันครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับเอ่อ Watsons ครับที่มีทั้งหมด เจ็ดร้อย สาขาตอนนี้นะครับผมทั่วประเทศไทย
อ่ะงั้นเดี๋ยวฝาก Watsons กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ถามว่าสั่งกับแฟน
อ่าครับผมก็ฝากนะครับด้วยทุกคน Watsons นะครับก็เป็นเอ่อแบรนด์ที่มีของมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกด้าน health and beauty product นะครับผมก็ฝากมาเยอะๆกันด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะชอบกันมาอยู่แล้วก็หลังจากที่พวกเราได้มาร่วมงานด้วยก็มากันเยอะมากขึ้นนะครับผม
ใช่
ฝากด้วยครับ Watsons ครับ
ถามถึงงานเนอะพวกเราน่าจะเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์
ครับผม
ครับผม
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะเราไปทำอะไรยังไงที่นั่นบ้างเอ่ยเป็นยังไงบ้าง
สิงคโปร์ก็ได้มีโอกาสเล่นคอนเสิร์ตครับผมเป็นคอนเสิร์ตไทยเนาะที่ได้เล่น Five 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 Festival ครับผมก็ได้เจอกับชาวสิงคโปร์เต็มไปหมดเลยก็สนุกมากๆ แล้วก็ พูดไงดีเป็น
อีกวัดหนึ่ง
ไม่ใช่อีกวันเพราะเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเล่นต่างประเทศแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่เราได้เริ่มเจอผู้คนมากมายมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้แล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อเรื่อยๆครับผม
แฟนๆที่นู่นต้อนรับเรายังไงบ้างคะ
อุ้ยแฟนๆสิงคโปร์น่ารักมากเลย
น่ารักมาก
อบอุ่นมากๆผมก็มีคนมาคอยเชียร์คนร้องเพลงตาม แล้วก็คนถือ
มีป้ายไฟด้วย
ป้ายไฟด้วยครับผมป้ายไฟแบบ handmade ก็มีอะไรเงี้ย
ใช่
ก็แบบขอบคุณมากๆนะครับที่แบบมาตามพวกเรานะครับผมแล้วก็หวังว่าจะได้เอ่อรับความสนุกกลับไปนะครับผม
เพลงไหนที่ที่เขาร้องกันดังสุดคะของเราอะไรเงี้ย
บอกที่สุดอะ
ป๊อปที่สุด
จริง ๆ ดังทุกเพลงครับ
เอาละ
เอาละ
แค่นี้เลย
ถูก
แต่ดูเพลงจริงนะเพลงจริงครับผม
ว้าวแม้เป็นแฟนๆร้องเพลงเราได้เลย
ว้าวครับว้าวว้าวคือผมว่าเอ่อ
ก็มัน
เป็นครั้งที่ สอง แล้วกันที่ได้ไปเล่นต่างประเทศนะครับ แล้วก็ด้วยด้วย line up ด้วยที่ ไฟ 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 Festival จัดนะครับ มี ATLAS โฟร์อีฟ พี พี Billkin Potato อะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าอ่าคอนเสิร์ตมันมันทำให้คนที่นั่นเขา enjoy ไปกับเราได้ ถึงเขาจะอาจจะไม่ไม่ได้เข้าใจภาษาเราแต่เขาเข้าใจภาษาทางดนตรีของพวกเราที่จะสื่อออกไปรู้สึกว่านี่คือตอบโจทย์เราแล้ว
เมื่อกี้เราวิ่งแบบว่าว้าวไปแล้วแต่พี่อยากฟังม่อนว้าวบ้างค่ะ
ม่อนว้าว
ว้าวแค่ไหนว้าวขนาดไหน
ว้าว
ค่ะแล้วเออเห็นที่เราแบบว่าตั้งแต่ปีใหม่มานี่ถึงมีงานกันแบบแน่นๆเลยกันเลยเป็นไงบ้างคะปีนี้งาน
ปีนี้เออต้องรอติดตามดูครับผมว่าเราจะมีโชว์ที่ไหนบ้างนะครับผม
เรื่อยๆครับ
มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆมีมีออกมาไม่ให้เหงาแน่นอนครับผม
แต่จะบอกเลยว่าปีนี้สนุกแน่นอนพวกเราก็จะทำเต็มที่เหมือนเดิมนะครับผมก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้ทาง
ใช่ครับ
Official เหมือนเดิมนะครับผม
แต่เราต้อง spoil นิดนึงแล้วไหมไม่งั้นเดี๋ยวแฟนๆตามกันไม่ได้นะ
อ่า
ผมผมคันคอครับ
รอติดตามดูแล้วกันครับผมผมผมบอกได้แค่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันอยู่ใน process ครับผมแล้วก็
อ่าใช่
เรากำลังทำกันอยู่ครับผมใช่
เฮ้ย เอาละ
ทำทำทำงาน
อย่าถามคนนี้เยอะสิ
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วตะกี้คุยกับพี่ทีมงานมาเขาบอก spoil ได้นิดนึงก็
อ่า
อ่าสำหรับเรื่องคอนเสิร์ตหลาย ๆ คนอาจจะอยากรู้นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ทีมงานกำลังเตรียมเตรียม process กันละแบบว่าอยู่ในขั้นตอนที่ prepare แล้วก็อยู่ในปีนี้แน่นอนครับ
ไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอ
ใหญ่แค่ไหนใหญ่แค่ไหนคอนเสิร์ตครั้งนี้
รอติดตามดูนะครับผมใช่ไม่อยาก spoil มากไปรอติดตามดูทาง official นะครับผมเดี๋ยวเราจะประกาศมา
ใหญ่แต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน
อ่า
มันเกือบดีแล้วนะเมื่อกี้
ประมาณได้ว่าเอ๊ะใหญ่แค่ไหนธันเดอร์โดมหรืออิมแพค
เอาไปได้ลองทำได้ว่าใหญ่ขนาดไหน
ฮะ
ใหญ่ใหญ่
อย่างนี้อ่ะแค่นี้พอ
ไม่ใหญ่หรือเปล่า
ใหญ่สำหรับผม
ผมว่ารอรออดทนรออีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็ภายในปีนี้แน่นอนครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเอ่อมากันนะครับผมผมว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราแล้วก็อยากให้ทุกคนได้แบบได้จอยไปกับพวกเราใน
พวกเราก็จะทำเต็มที่แน่นอนครับผม
น่าจะช่วงไหนนะคะต้นกลางปลาย
รอติดตามดูใน official นะครับผมเออ
บอกเดี๋ยวโดนตี
ใช่ใช่
หรือว่าสงกรานต์มาก่อน
อื
สงกรานต์น่าสนุก
อ่า
สงกรานต์มาก่อนหรือเปล่าคอนเสิร์ตมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้แต่เขามาก่อนแน่นอน
เออ
เพิ่งจะ สิบสี่ ล้านวิวไปขอบคุณด้วยครับ
วันนี้เออร์วินทำไม่เบานะ
ไม่เบาไม่เบา
อยู่แล้วครับ
อ่ะ อ่ะแล้วถ้าสมมติว่า ไม่ต้อง spoil ก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตที่เราอยากจะทำในแต่ละคนเนี่ยอยากจะแบบว่าเออ เขาเรียกว่าอะไร present สไตล์ไหนของแต่ละคนละกัน
ระบบว่าดีนะ
เออ แล้วสามารถ
เอ่อ
มาสี่รอบแล้วพี่ว่ามันต้องมีนิดสักนิดนึงไง
ปาดเหงื่อแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
อันที่เราแบบว่าอยากจะแบบว่าเอออะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงเราก็เราคิดว่าเราก็อยาก อยากแสอยากแสดงความสามารถให้เต็มที่แหละเออแล้วก็แบบอยากคิดว่าอยากให้คนดูที่มารู้สึกคุ้มแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่
ให้เต็มที่เออ
อ่า
ได้ไปแน่นอนครับผมแน่นอน
ปล่อยของทั้งหมดที่มี
เออ
ใช่
เออ
อ่าตรงนี้ละกัน
เรียกได้ว่าเราซุ่มซ้อมอย่างแน่นแน่นมากๆครับผมเออ
แค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอ
แค่นี้พอแค่นี้พอ
ใช่
โหนี่ข้อมูลแน่นแล้วนะครับวันนี้ข้อมูลแน่นแล้ว
แล้วเราจะมี guest หรือเปล่านะ
แหม
เอาอ่าเรื่องอันเนี้ยผมว่าพี่เก็บไปรอบรอบหน้า
อ่า
อ่า
อ่ะสัมภาษณ์รอบหน้าเรื่องนี้อ่า
เออรอบรอบสัมภาษณ์รอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันเรื่องนี้
รอบหน้านี่คือวันศุกร์แล้วนะ
วันศุกร์แล้วเหรอครับ คือคือบางทีมันก็เร็วไป
เราติดตามอยู่ใน official ดีกว่าผมคือไม่อยากไม่อยาก spoil มากคืออยากให้แบบโฟกัสเป็นทีละงานมากกว่าครับผมใช่
อ่า
ก็นี่ไงเดี๋ยววันศุกร์วันศุกร์นี้เจอกันใช่ไหม
อ่า
มาสนุกด้วยกันเอ
เออ
อ
แต่ว่าถ้าวันศุกร์ไม่พร้อมเนี่ยงานเรามีวันเสาร์อีกนะ
จร
นั่นแน่
ิ ง
วันเสาร์ก็สนุกอีกรอบหนึ่งอ่า
เออวันเสาร์อาจจะมีอะไรอัปเดตเอ้ยเดี๋ยวว่ากันวันเสาร์
อ่าเฮ้ย
อะไร
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ถูกแล้ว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  ถูกแล้วถูกแล้ว
ขอโทษครับ
อ่ะเอาฝากเพลงของพวกเราหน่อยดีกว่าค่ะเป็นยังไงกันบ้างเพลงเพลงอ่ะให้แฟนๆติดตาม
ครับผมก็อยากจะฝากเพลง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
อันนี้ไงพี่จู
ครับผมตอนนี้นะครับพวกเราก็มีทั้งหมดสองอัลบั้มแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองฟังกันนะผมใครยังไม่เคยฟังก็ฟังลองไปฟังกันนะครับผมส่วนใครที่ฟังแล้วก็วนกลับไปฟังใหม่แล้วก็เรียกเรียกพ่อเรียกแม่มาฟังด้วย
ฟังซ้ำได้ใช่
อ่า
ครับผมให้คนที่บ้านมาฟังด้วยก็วนๆฟังกันไปครับผมแล้วก็ ครับผมไม่ไม่ไกลเกินรอเราก็จะมีอะไรใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้ได้ติดตามกันนะครับผม
อ่า
เย่
อ่ะไหนๆไม่ spoil อะไรแล้วก็เอาเป็นว่าความตั้งใจปีนี้ของ ATLAS อะไรบ้างคะ
อ่าโอเค
แล้วอ่า
สนุก พูดเลยว่าเป็นปีที่สนุก
เออ ใช่ครับ
เออน้องมิวว่าไงน้องมิว
เหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ยขอคนละหนึ่งคำแล้วกัน
ปีนี้เป็นไง
คนละหนึ่งคำเหรอครับ
คนละหนึ่งคนละหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งคำหนึ่งประโยคอ่ะ
อ่า
ปีนี้เยี่ยมเลยเหรอ
อาเจน
ปีนี้เป็นไงเจษ
ผมคิดว่าต้องเติบโตครับ
อ่าเติบโต
ครอบครัวใหญ่อ่ะเราอยาก
อ่า
เราเราคิดว่าเราจะมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับปีนี้ครับผม
บ้านยังอบอุ่นอยู่เออ
เออ
ก็คือยังยังรักกันอยู่เหนียวเหนียวแน่นเหมือนเดิม หมายถึงบ้านเอลิสหมายถึง
ทุกคนเราเอลิสทุกคน
อ่าใช่ใช่
เอ่อ ขยันหมั่นเพียร
เออ
อันนี้หมายถึงเราหรือว่าหมายถึง
เราเราเรา
อ๋อโอเคโอเค
ไม่หยุดพัฒนาไม่หยุดพัฒนา
อ่
โอเค
ขยันหมั่นเพียรครับ
า เอ่อ ATLAS เอลิสรวย
เออ
ดัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ
ได้ได้รายการสัมภาษณ์อันนี้ไหม
ได้
ไม่ไม่ค่อยได้เลยเท่าไหร่
<laughs>